9. มานะ กามสูตร ว่าโดยผู้มีมานะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี เทวดานั้นยืนอยู่ณที่สมควรได้กล่าวคาถานี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า บุคคลในโลกนี้ผู้มีมานะคือความถือตัว ย่อมไม่มีการฝึกตนเอง บุคคลผู้มีจิตไม่มั่นคงย่อมไม่มีความรู้ บุคคลผู้ไม่ประมาทอยู่ ในป่าคนเดียว ก็ไม่ถึงจุดจบแห่งความตาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลละมานะได้แล้วมีใจมั่นคงดี มีใจดีหลุดพ้นในธรรมทั้งปวง เขาไม่ประมาทอยู่ในป่าคนเดียว ก็ถึงจุดจบแห่งความตายได้ มานะกามสูตรที่9จบ 10. อรัญญสูตร ว่าด้วยป่า เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี เทวดานั้นยืนอยู่ณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ด้วยคาถาว่าภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในป่าผู้สงบ ประพฤติธรรมอันประเสริฐ ฉันอาหารมื้อเดียวเพราะเหตุไรผิวพรรณจึงผ่องใส พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลายไม่เศร้าโศกถึงอดีต ไม่คิดถึงอนาคตกำหนดอยู่กับปัจจุบันเพราะเหตุนั้นผิวพรรณจึงผ่องใส เพราะคิดถึงอนาคตเศร้าโศกถึงอดีตด้วยเหตุนี้ภิกษุทั้งหลายผู้เขลาจึงซูบซีด เหมือนต้นอ้อสดที่ถูกถอนขึ้นแล้วฉะนั้น อรัญญสูตรที่10จบ ณจวรรคที่1จบ